โอเคได้พี่แสบเป็นไงบ้าง
โอ้โหนี่ผมต้องถามคุณว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับนายกรัฐมนตรีคนใหม่แบบรวดเร็วเลยนะ
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
สามสิบไป
เออ
สามสิบเอ็ดมาอย่างเร็วมากมองเหมือนกันไหมหรือว่ายังไง
ค่ะ
ก็จริงๆตอนเนี้ย พูดถึงพูดถึงตลาดหุ้นนะ
ค่ะ
ผมมองว่าก็เป็น sentiment ที่ดี
อืม
ต้องยอมรับคือถ้าถ้าคุณมีให้พูดแค่สอง choice ว่าดีกับไม่ดีอะมันต้องดีอยู่ละเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าพูดถึงผมเนี่ยตั้งแต่อายุสิบแปดอะมาถึงวันเนี้ย ใช่ไหมฮะผมว่านี่เป็นการเลือกตั้ง ไม่รู้เรียกว่าการเลือกตั้งมานะฮะแต่ว่าเป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่เร็วที่สุดที่เคยเจอมา
อือฮึ
อ่าถูกไหมผมว่าพี่แต่พูดเหมือนกันแหละ
อ่า
งั้นก็ก็ทุกอย่างจบภายในสองวันฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการเมืองเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เชิงลึกหรอกแต่ว่า
ค่ะค่ะ
ถ้าพูดถึงเชิงนักลงทุนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเอ่อนักลงทุนต่างชาตินักลงทุนสถาบันหรืออะไรก็แล้วแต่เขาในแง่ของการเป็นนักเก็งกำไรเนี่ยเขาไม่สนหรอกว่าคุณจะชอบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรรัฐบาลฝ่ายไหนคุณจะชอบนักการเมืองคนไหนแต่เขาชอบความชัดเจน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อืม
ถูกไหมฮะอ่าก็ต้องมองตรงนี้ก่อน
อืม
เพราะที่เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ภาพของตลาดไทยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความชัดเจนมากขึ้นก็เป็นสิ่งที่คนรอคอยกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อันนี้ก็คือเป็นเฟสที่หนึ่งเรื่องความชัดเจนมาแล้วใช่ไหมครับไปถึงเฟสที่สองที่นักลงทุนมองก็คือเรื่องของนโยบายซึ่งทุกคนตอนนี้ก็
อืม
question mark กันเรื่องไอ้พวก digital wallet เอ่ยอะไรเอ่ยใช่ไหมฮะทุกคนก็
ค่ะ
ครับ
ก็ question เรื่องเรื่องเหล่านี้จริงๆเท่าที่ผม observe เนี่ยนโยบายมันมีเยอะนะแต่ผมคิดว่าคนอะโฟกัสอยู่แค่สองเรื่อง
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องหนึ่งหมื่น digital wallet ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
กับสองเนี่ยคือเรื่องของเอ่ออะไรนะคาสิโน
อืม
มีแค่นี้แหละที่เหลือไม่มีไฮไลท์อะไรหรอก
<chuckles> อืม
เออ
ครับผม
ค่ะ
เนาะพี่แสบ
อืม
มันเป็นสองเรื่องที่เป็นระเบิดเวลาไง
ก็ ใช่ใช่ใช่
<laughs> คนก็เลยโฟกัสสองเรื่องนี้
ก็อันเนี้ยคือเป็นตัวที่เอามาเอามาดึงมายื้อเหมือนมาอะไรเนี้ยเอามางองแงกันอะไรเงี้ยแหละแต่ว่า เอ่อ digital wallet เนี่ยผมมองว่าถึงแม้ไม่เกิดผมมี sense ว่ามันอาจจะไม่เกิดนะความรู้สึกผมอะแต่ว่าก็
ค่ะ
ใช้คำว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่เงินก้อนนี้มันอยู่มันก็ต้องใช้อัดฉีดในเรื่องอื่น
อือฮึค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมี delay อะผมมองว่ามัน delay ไม่เยอะหรอกถ้าเกิด รัฐบาลมีเสถียรภาพในการจัดตั้งแบบนี้มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวกระสุนก็มาแต่จะไปยิงเรื่องอะไรก็ก็รอดูกัน
อืม
อือฮึ
ส่วนเรื่องที่สามเอ้ยเรื่องถัดไปเมื่อกี้ที่พูดก็คือเรื่องคาสิโน
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าเรื่องคาสิโนนี่สำหรับผมเป็นไฮไลท์นะเหมือนช่วงหนึ่งที่มันเคยไฮไลท์เรื่องกัญชงกัญชาอะไรเงี้ยสำหรับ
อืม
cycle เนี่ยสำหรับรัฐบาลชุดเนี่ย คาสิโนก็ถือว่าเป็นไฮไลท์
ค่ะ
อืมก็ต้องจับตาดูว่าจะเดิน
ก็ประมาณนี้
อืม
หน้า
ใช่ใช่คือเราก็มองง่ายๆเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เก่งการเมืองอะไรใช่ไหมครับแต่คือโอเคผมว่ากลับมาพูดถึงตลาดหุ้นดีกว่าผมว่าเรื่องพวกนี้ไปฟัง ใน เอ่อ สำนักข่าวไหนฟังสำหรับ เอ่อ ผู้วิเคราะห์หุ้นคนไหนอะไรเงี้ย ผมว่ามันจะใกล้ๆกันหมด
ค่ะ อืม
แต่สิ่งที่นักลงทุนไม่รู้หรือว่าไม่ได้มาจับจุดได้จากสิ่งที่คุณฟังอ่ะ คือคุณจะกรองมาเป็นกล- กลยุทธ์ยังไง อันนี้คือ
ค่ะ
อืม
ปัญหาของคนเทรดหุ้น เอ่อ กำลังพูดอย่างนี้ เราแค่ต้องการเล่นหุ้นอ่ะ เราไม่ได้สนอะไรเรื่องอื่นหรอกในความเป็นจริงอ่ะ อืม
อืมค่ะค่ะ
ครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าลองลองประเมิน
เออ
จุดที่นักลงทุนจับตามอง
ครับ
ค่ะ
มองดูเนี่ยนะครับณขณะนี้เนี่ยสิ่งสิ่งที่จับตาเนี่ยแล้วมันเป็นผลต่อการลงทุนเนี่ยมันคือเรื่องอะไรบ้างเมื่อกี้ดิจิตอลวอลเล็ตไปแล้วถูกไหม
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าเรื่องของคาสิโน
ถูกถูกถูก
อืม
ก็ก็เป็นจุดที่เราจับตามองถูกไหมครมจับตาไหม
ครม.ผมว่ามันผมว่าถ้าถามตรงๆคนมันอาจจะเปลี่ยนได้ในมุมมองผมนะแต่ผมว่ามันจะมีความใกล้เคียงเดิมในเชิงนโยบายน่าจะเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันไม่ได้พลิกหัวตัวพรรคที่เป็นจัดตั้งรัฐบาลอะถ้าถาม
ค่ะ
อืม
ผมอะ
ครับโอเค
ถูกไหมมันก็มีแค่เนี้ยอ่ามีเรื่อง ในมุมมองผมอย่างเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตมันก็มันก็ อ่าเขาเรียกว่ามันดราม่าเยอะหน่อยเขาก็อาจจะ
อืม
อ่าทำอะไรที่มันผมว่าเขาสุดท้ายเขาก็แจกตังค์เนี่ยแหละแต่เขาจะไปเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนอะไรมันก็มันก็เป็นเรื่องแค่นี้แหละแล้วจะไปแจกวิธีไหน criteria ยังไง
อืม
มันก็ไม่ได้มองยากในความเป็นจริง
ครับผม
นึกออกไหมก็คือเอาเงินจับเงินใส่มือ
อืม
รักยาเอาง่ายๆ
ค่ะ
อ่าคือ
ถูกไหมครับเนี่ย
ครับครับคือมุมคิดของของคุณนิกเนี่ยผมจับได้คือคุณนิก พยายามมองภาพว่าไอ้นโยบายเป็นหลักว่านโยบายตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรต่อการลงทุนของเราต่อหุ้นของเราถูกไหม
ใช่ใช่
อ่านะฮะ
ครับครับ แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยผมมองเรื่องของกลยุทธ์ละอย่างเนี้ยเนี่ยเราเราคุยกันถึงตรงเนี้ยอันนี้คือสดๆเลยนะค่อนข้าง live live มากเนี่ยสิบโมงยี่สิบห้า
อืม ค่ะ
ก็ผมมองว่าเอ่อ sentiment ของตลาดเราอะเพิ่งเปลี่ยนไม่ถึงห้านาทีนี้เลยนะในความเป็นจริงถ้าพูดถึงปัจจัยทางเทคนิค
อืม
ก็คือก็คือผมมองว่าแนวต้านเซ็ตของเราจริงๆอะอยู่ที่หนึ่งสามศูนย์เก้าเนี่ยยืนพอดีเลย เอาว่าวันเนี้ยถ้าถ้าถ้าปิดวันแล้วปิดเกินหนึ่งสามศูนย์เก้าอ่ะผมว่าภาพที่มองเป็นระยะสั้นขาลงเนี่ยถูกล้างชั่วคราว
อืม ค่ะ
อืม
อ่าถูกล้างชั่วคราวแต่ผมยังไม่ได้ตีความว่าเป็นขาขึ้นนะครับผมคิดว่าตลาดเราเนี่ยตอนนี้จะอยู่ในกรอบประมาณนี้แหละหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ถึงอ่าหนึ่งสามสามศูนย์ถ้าถ้าภายในสัปดาห์นี้แล้วกัน
ค่ะ อืม
อืม
ปิดเกินหนึ่งสามศูนย์เก้าก็จะเลี้ยงอยู่ในในแอเรียประมาณสามสิบจุดนี้
อืม
แต่ว่าถ้าเอ่อเซ็ตเนี่ยสามารถตีขึ้นไปเหนือหนึ่งสามสักครู่นึงนะพอดีดูชาร์ตอยู่
อืมค่ะ
สามารถตีขึ้นไปเหนือหนึ่งสามสองเก้าได้เนี่ยสำหรับผมอ่ะอันนี้คือเริ่มสวยละ ฉะนั้นเนี่ย ที่ผมพูดไงว่าไอ้เรื่องการเมืองทั้งหมดอ่ะมันเป็นเรื่องที่คุณสามารถอ่านในข่าวได้แต่คุณอ่ะเอามาปรับกับกลยุทธ์ในการเทรดของคุณคืออะไรอย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่า
อืม
มันมันไม่มีใครหรอกที่ ถือ cash ร้อยเปอร์เซ็นต์ในความเป็นจริงของการนักเก็งกำไรนักลงทุนนะแต่วันนี้เรากำลังมาพูดว่าถ้าเกิดคุณเข้ามาสู่ภาวะการเก็งกำไรตอนนี้ sentiment มันดีขึ้นผมมองว่าอย่างน้อยๆตอนนี้ก็ควรจะต้องมีหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถ้าถ้าคุณมองว่า
อืม
ตรงนี้รัฐบาลมีเสถียรภาพเริ่มกลับเข้ามาสู่ภาวะการลงทุนที่ดีคุณก็อาจจะโหก cash สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับถ้าสมมุติว่าตลาดเนี่ยมันสามารถเบรก หนึ่งสามสามศูนย์ขึ้นไปเนี่ยคุณก็เพิ่ม position ได้อันนี้ผมมองแบบประมาณนี้
ครับผม
ค่ะ
ผมผมประมาณการได้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่าเกินหนึ่งสามศูนย์เก้าคุณนิกจะเพิ่มพอร์ตเป็น
นะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกินหนึ่งสามสองเก้าคุณนิกก็จะเพิ่มพอร์ตเพิ่มขึ้นมากกว่านั้นถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกถูกถูกแต่ว่าอันนี้ผมกำลังพูดถึงกลยุทธ์นะมันมีสองแบบอันนี้พูดตรงๆอย่างพอร์ตผมตรงเนี้ยผมมีหุ้นที่ผมติดด้วยผมว่าพูดตรงๆมันเราไม่ใช่เทพถูกปะมันมันก็จะมันก็จะต้องไป adjust กลยุทธ์หนึ่งสองสามสี่ของแต่ละคนแต่ละแบบถูกปะอย่างถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่พอร์ตโล่งเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมมองว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่ น่าสนใจคือถ้าไม่มีของนี่คุณเริ่มพลาดละผมว่าคุณคุณก็คุณก็จะเริ่มงงๆแล้วก็อาจจะต้องมี position บ้างอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะยังไม่เยอะเรียกงี้ดีกว่าสำหรับคนที่
อืม
เอาง่ายๆติดดอยเยอะแล้วอะผมมองว่าตรงนี้ก็ไม่ใช่จุดที่คุณจะมา stop loss อะไร ใช่ไหมครับก็อาจจะ รอขึ้นมาใกล้ทุนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในแต่ละตัวที่ที่คุณ select มาแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรค่อยๆค่อยๆปรับค่อยๆแก้กันไปก็อยู่ในจุดที่ sentiment ดีขึ้นแต่จะพูดงี้ว่าคือถ้าเกิดมองไป
อ่าฮะ
สองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่แน่บางคนอาจจะแบบสมมุติคนที่มีพอร์ตเยอะอย่างเงี้ยเราอาจจะต้อง เป็นกลยุทธ์ในลักษณะเขาเรียกว่าอะไรนะ พยายามพยายามผ่อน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 ของออกอะอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
อืม
ตอนนี้คือ sentiment มันเปลี่ยนมันมันก็เป็นเรื่องของการโหลดของเข้า โดย
ค่ะ
ครับผม
ประมาณนะเออเออ
อ่
อืม
ครับผม
าโอเคพอได้แนวคิดพอได้แนวคิดเอ้ย
อืม
ค่ะ
เรื่อง fund flow นี่คุณนิกประเมินยังไง มีโอกาสจะไหลเข้ามาไหม
คือ คือคือถ้าถาม fund flow เนี่ยผมมองว่า ผมมาใช้จุดตัดสินอย่างเงี้ยตอนเนี้ยเราอยู่ที่เอ่อ SET หนึ่งสามหนึ่งหนึ่งจุดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอพอตรงเนี้ยมันมันมาดีขึ้นก็คือผมมองว่าเนี้ยเป็นวันแรกเลยสิบโมงยี่สิบที่เราคุยกันเมื่อกี้ใช่ไหมครับ พอพอมันมาดีขึ้นเนี่ยสิ่งที่ผมมองก็คือว่าถ้า ผมคิดว่าถ้าฝรั่งเนี่ย ซื้อสัก สักสักห้าวันสิบวันเนี้ยแบบมีนัยยะสำคัญมากขึ้นหน่อยผมเรียกหน่อยนึงเนี่ยผมก็เริ่มมองว่า fund flow น่าจะเข้าดีนะ ผมก็เริ่มมองว่าน่าจะดีขึ้น
อืม
อะไรอย่างนี้แต่ว่ามันมีสองขยักที่ผมคิดว่าคนรอกันถ้าพูดถึงเงินแบบมหภาคก็คือเรื่องของวายุภักษ์
อืม
อืม
อืม กับเรื่องของนโยบายแหละ
อืมครับผม
อ่าก็ก็มีสองเรื่องนี้แล้วก็เรื่องสัปดาห์หน้าวันที่ยี่สิบสอง
อืม
ค่ะ
ครับผม
อ่า
อ้าวนะฮะ
ประมาณนี้
ทีนี้เวลาผมก็ไม่ได้มีเยอะมากแต่ผมถามอย่างนี้แล้วกันไหนๆก็มาแล้วในเชิงของการลงทุนของคุณนิกเนี่ยนะครับผมอยากให้ให้เอาวิธีคิดคร่าวๆมาให้ให้พวกเราหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่วิธีคิดในในนักลงทุนอย่างเทรดเดอร์ในสไตล์ของคุณชานนท์เนี่ยทั้งเทรดเดอร์ทั้ง
อ่าอ่า ครับ
วี ไอ อ่ะนะฮะ
ครับ
เราเราต้องคิดแบบไหนอย่างไร
ก็ ผมโอ้พูดถามมันกว้างมากเลยพี่ก็คิดยังไงอ๋อผมก็คิดว่ามองทุกอย่างให้มัน
อืม
simple อ่ะถ้าถามผมเอ่อมองให้มัน simple มันจะคือผมมองว่าเอ่อ อย่างตอนเนี้ยผมมองว่าหุ้นคือคือหุ้นถูกคุณก็ต้องหาผู้ชนะนึกออกไหมคือคุณคุณหาหุ้นถูกอย่างเดียวมันก็
อ่า
มันก็มีประโยชน์เพราะว่าจริงๆแล้วสมมติคุณบอกหุ้น A ถูกเงี้ยหุ้น B ก็ถูกหุ้น C หุ้น D หุ้นไปถึงหุ้นตัว Z ก็ถูกหมดงั้นคุณคุณก็ต้องหาหุ้นที่เป็นผู้ชนะให้ได้แต่ว่าในระหว่างที่เรามองภาพยาวอย่างเงี้ยอย่างที่ผมพูดว่ามันคำว่าคำว่ากลยุทธ์ของเราอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้ผมคิดว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ผมอธิบายแล้วเรื่องการเพิ่ม
ค่ะ
position ของพอร์ตเรื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าพอร์ตมันอ่าเขาเรียกว่า sentiment ของตลาดดีขึ้นแล้วก็โหลดโหลด การลงทุนของเรามากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มาจับตัวเป็นหุ้นเป็นตัวตัวไปอะไรเงี้ยครับส่วน
ค่ะ
เอ่อสไตล์การเก็งกำไรของแต่ละคนมันพูดยากใช่ไหมครับเพราะว่าพูดตรงๆของผมก็เปลี่ยนตลอดผมก็มีช่วงที่ผมรู้สึกว่าผมพยายามที่จะถือยาวแต่บางช่วงที่ผมก็มองว่ามันเป็นภาวะการเก็งกำไรอะไรอย่างเงี้ยเออเออผม
อืม
ครับ
ผมก็ไม่ใช่ผมก็ไม่ใช่แบบ วี ไอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรหรอกในความเป็นจริงก็ไม่ใช่อย่างนั้นอืม
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นก็จริงๆแล้วถ้าคุยเรื่องเรื่องหลักคิดแนวคิดเนี่ยคุณคุณนิกให้ได้เยอะมากนะครับแต่เสียดาย
ค่ะ
ครับมันมันต้องมีเวลา
เวลานี้หมด ไม่มีเวลา
<chuckles>
ผมถามตรงๆเดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมคุณไปร่วมกับผมด้วยถูกไหมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถูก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 ก็
เตรียมอะไรหรือยังเตรียมอะไรหรือยัง
ขอบคุณที่เชิญมาปกติไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ออกสื่ออะไรก็ไม่คือผมก็
<chuckles>
ไม่ เตรียมอะไรไว้ยังก็พี่แตบจะถามอะไรหรือใครอยากจะถามอะไรหน้าไมค์หลังไมค์ก็ถามได้หมดเตรียมเตรียมหมดคือมันไม่ต้องทำการบ้านอะไรเยอะหรอกครับเรารับมีดทุกวันอ่ะ
ค่ะ อืม
แต่ว่า
ค่ะ
หลักๆที่ผมจะคุยอ่ะผมจะคุยเรื่องของการโฟกัสเรื่องของการเลือกเลือกหุ้นเลยนะ
อือฮึ
วิธีคิดแนวคิดเรื่องของการเลือกหุ้นไปจนกระทั่งแบบว่าการถอยห่างจากหุ้นก่อนที่มันจะสายนะครับซึ่ง
ใช่ใช่ อืมอืมอันนี้ก็น่าสนใจ
ซึ่งคุยทั้งวงจร คุยทั้งวงจรนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันได้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับสิงหาคมนะฮะ
ครับ ครับก็ สามสิบเอ็ดก็เดี๋ยวหวังว่าความรู้ที่จะแชร์เรื่องของการหลีกหนีหุ้นที่มันมีความอันตรายอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะ
ค่ะ
เผื่อจะช่วยใครเขาได้บ้างในอนาคตอะไรเงี้ยครับ
ครับผมอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับคุณนี้ครับ
เออ ครับได้ขอบคุณนะครับพี่แสบที่นึกถึงกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ